จะดีแค่ไหนถ้าทุกเช้าที่คุณลืมตา คือการตื่นมาในบ้านที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ เสียงน้ำตก และวิวทะเลสาบเบื้องหน้า นี่คือ
เจียพูเรสซิเดนท์
บ้านที่ออกแบบให้สายน้ำและต้นไม้อยู่กลางบ้าน เพื่อเป็นศูนย์รวมความสุขของครอบครัว พื้นที่ Common Area เชื่อมต่อกันอย่างต่อเนื่อง ห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว เปิดออกไปยังสระว่ายน้ำ ทุกฟังก์ชันเหมือนเชื่อมกันด้วยธรรมชาติ ความพิเศษที่ไม่เหมือนใครสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด 16 เมตร พร้อมผนังน้ำตกกลางบ้าน ที่สร้างเสียงธรรมชาติในทุกจังหวะของชีวิต อยู่หน้าทางเข้าโรงเรียนนานาชาติแฮโล เพียงไม่กี่ก้าวถึงห้องเรียนของลูก โอบล้อมด้วยต้นไม้สูงโปร่ง และเสียงน้ำตกได้ยินทุกมุม สร้างบรรยากาศสงบ เหมือนรีสอร์ทส่วนตัว แต่ผ่อนคลายได้ทุกวันที่บ้านของคุณ และแบบบ้านมุมสำหรับคนที่รักความโปร่ง สบายตา ด้วยกระจกบานสูงรอบบ้าน พร้อม facade ไม้ เส้นสายต่อเนื่อง พื้นที่ชั้น 4 ถูกออกแบบให้เป็นเพนท์เฮาส์พร้อม high ceiling และวิวรอบด้าน เติมความหรูหราในแบบ Ultra Luxury อย่างแท้จริง เจียพูเรสซิเดนต์มีเพียง 4 ยูนิต 4 แบบบ้านที่แตกต่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือการออกแบบเพื่อให้คุณหายใจได้จริง ๆ พักผ่อนจริง ๆ และใช้ชีวิตกับคนที่คุณรักได้เต็มที่ ขับรถเพียงไม่กี่นาทีถึงถนนวิภาวดีรังสิต ดอนเมืองโทลล์เวย์ ใกล้ทั้งสนามบินดอนเมือง ห้างสรรพสินค้า และศูนย์ราชการ ไม่ว่าจะทำงานในเมืองหรือเดินทางต่างจังหวัด ทุกอย่างอยู่ในระยะสบายๆ ถ้ากำลังมองหาบ้านที่ไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่อาศัย แต่คือพื้นที่พักใจกลางธรรมชาติ พร้อมดีไซน์ที่แตกต่าง และฟังก์ชันที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันในทุกมุม ใครสนใจบ้านหลังนี้สามารถนัดชมแบบ Exclusive ได้ที่ดีแกนเฮาส์ได้เลยครับ